ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมเอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
สวัสดีทุกทุกท่านเนาะค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกทุกท่าน
วันนี้นะครับท่านผู้ชม ผมกับจะพาท่านผู้ชมนะครับว่า มาฟังป้าต๋อยแล้วแก้ความฝันให้ฟังหลังจาก นะครับหมดผมไป บูรณะ บูรณะซ่อมแซมเปลี่ยนหลังคาทาสีใหม่ให้กับศาลปู่ฤาษีตาไฟนะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
เพราะว่ามื้อนั้นก็ไปกับนุ่มอามเนาะอ่านี่
หนุ่มอามบ่าว
นุ่มอามมีป้าต๋อยมีมาวินมี
บ่าวไซบ่าวไก่
บ่าวชัยบ่าวไก่แล้วก็มีลุงหน่อยบ้านนั่นแหละครับ ก็เป็นสร้างจ้างเพิ่นมาเฮ็ดซอย ก็ต้องขอขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมโอนเงินมา สมทบในการซื้อสังกะสีสันไทยพร้อมด้วย อ่าซื้อสีพอไปร่วมกับ อ่านุ่มอามนะครับผมก็เอาเงินไปมอบให้กับนุ่มอามของผมก็ได้ประมาณพันกว่าบาทนะครับ ก็ไปมอบนุ่มอามนุ่มอามก็จะได้อยู่หมื่นแน่น้อยๆนี่แหละครับ
แต่ว่าก็ได้ได้พอดีกับอั่น
อืม
สันไทยกับ
ก็
อุปกรณ์
ครับก็เลี้ยได้กินข้าวมันไก่ผู้ละกล่องด้วยครับนะครับท่านผู้ชม
แม่นอยู่ค่ะ
ได้ข้าวมันไก่ผู้ละกล่อง หลังจากเฝ้าเฮ็ดเฝ้าทำแล้วก็ได้กลับมาบ้านนะครับได้อาบน้ำอาบท่าก็จังแบบว่าได้ไป เซ่นไหว้นะครับเชิญปู่ฤาษีตาไฟ
ป๊าดแต่ว่าแปลกเดะที่แรกแรกนึกว่าฝนสิตก
ขึ้นขึ้นขึ้นศาล อืม
แต่ว่าฝนบ่ตกค่ะ
อืม
ฝนบ่ตก ก็ ช่วยกันคนละไม้ละมือก็เสร็จ
ครับ
ภายในมื้อเดียวแล้วเลยเนาะ
แม่น
แต่ว่าบ่น่าเชื่อเดะ
วันนี้ วันนี้หลังหลังจากนั้นเนาะ มายามมื้อแลง ป้าต๋อย เพิ่นก็มาฝันเพิ่นก็มาเว้าให้ผมฟัง
แม่นค่ะ
บัดนี้ป้าต๋อยว่า
ฝันเห็นศาล
เอ่อฝัน เดี๋ยวเพิ่นสิเว้าให้ฟังครับแต่แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิเพิ่นเพิ่นก็ว่าสิบ่บ่อยากลงคลิปเด้เพราะว่าย้านบ่แม่นย้านฝันบ่แม่นย้าน อ่า เอฟ ซี อ่า จมให้เนาะว่าบ่ถือบ่แม่น
แม่นค่ะ
แต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นฝันกับเขาเด้อครับท่านผู้ชมป้าต้อย
แม่นงวดที่แล้วฝันเห็นคือจั่งปู่ปู่คือจั่งอยู่ศาลปู่ขุนหาญ
อืม ที่ที่
ฝัน
ที่ฝันนั่น ว่าคือจังเห็นปูเห็นผู้เฒ่านี่ล่ะมาบอกให้ไปค้นเอาเขาเนาะ ป้าต้อยแล้วฝันงวดงวดที่มันออกศูนย์เก้าว่าหั่น
แม่นบอกให้อั่น
ให้ให้
ไปเอารถ
ให้เอารถมาขนเอาเขา
แม่นเอารถ
บัดนี้รถพันแม่นรถ รถเก๋งรถของลูกชายผมนะครับว่าให้มาขนมันสิขนได้บ่กันนะก็เลยเพิ่นก็ว่าขนได้บอกป้าต้อย
แม่นผู้เฒ่าผู้นั้นผู้เฒ่าผู้ชายผู้นั้นเพิ่นก็ว่าขนได้
อืม อืม
สิขนเอาหลายปานใดก็ได้ต่อข้าวว่าซั้นว่า
อืม นั่นแหละครับ บัดนี้เลขทะเบียนรถนั่นมันเป็นเป็นหกหกเก้าศูนย์ เลขก็มาเลขท้ายเลย ลอตเตอรี่ก็มาออกศูนย์เก้านะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะศูนย์เก้า
ได้ออกศูนย์เก้า นะครับงวดงวดที่ วันที่หนึ่งนี่เนาะวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาไหมครับท่านผู้ชม
แม่นวันที่หนึ่งมิถุนา
นะครับคือความฝันของป้าต้อย เอ่อ เพิ่นเพิ่นก็ เพิ่นก็เคยฝันแม่นฝันคิวฝันใกล้เคียง จังงวดที่ฝันเห็นแม่ยามอมมาเข้าฝันน่ะ
อืม
อ่างวดนั้นมันออก
แล้วมันออกศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้าป้าต้อยเรา
ฝันว่า
เราฝันได้
หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งแปด แล้วแล้วอ่าตัวอีกสองตัวนั่นเป็นเจ็ดสองแต่ว่า ป้าป้าต้อยฝันนั่นเป็นเป็นเจ็ดหนึ่งนี่เนาะ
แม่น
เพื่อป้าต้อยฝันได้เจ็ดสองแต่มันมาออกเจ็ดหนึ่ง
หือ ฝัน เออฝันว่าเพิ่นว่าข้างบนนั่น
อ่า
หนึ่งแปด ศูนย์หนึ่งแปด
อ่าศูนย์หนึ่งแปด
ข้างล่างนั่นเจ็ดสอง
อ่า
เพิ่นว่าจั่งซี้ อันแต่ว่ามันมาออกงวดที่ถัดมา
เนี่ย
อืม
แต่ว่างวดนั้น มันก็ผิดไปแต้มหนึ่งเนี่ยไอ้ที่ว่าเจ็ดสองแต่ว่ามันออกเจ็ดหนึ่ง
เออมันออกเจ็ดหนึ่ง
เออมานี่อัน
ขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่ง
โต โตเลขท้ายแล้ววันที่หนึ่ง
มันก็ออกหนึ่งเก้า
หนึ่งศูนย์เก้าบ่
ศูนย์หนึ่งเก้า
เออศูนย์หนึ่งเก้า
อืม
ต้อยได้ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
กับประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
มันข้างล่างเจ็ดสองมันก็มาออก
ก็
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งบ่
อืม ครับ นี่แหละจังว่า ผมกับขยันขย่อป้าต้อยว่า ก็ ไปไปเว้าไปเป็นแนวทางให้
แม่น
เอฟ ซี ซื้อดอกเพิ่น อ่าสิคิดจังใดสิตีเป็นจังใดก็ก็แล้วแต่ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะเพราะว่าอันนี้ก็โดยความหวัง
แม่นค่ะ
อ่า เล็กๆน้อยๆจากผมคืออยากให้ป้าต้อยเล่าแก้ความฝัน ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านได้ได้ฮู้ได้เห็นได้ฟังนำ เอาก็
ค่ะก็เข้าเรื่องเลยเนาะ
เข้าเรื่องแล้วเนาะเอาป้าต้อย
<coughs> ฝัน ไอ้หลังจากกลับมาจากไอ้ นำของไปถวายไปไหว้ ปู่ฤาษีตาไฟเสร็จแล้วยามคืนก็กลับมา กลับมาฝัน นอนฝัน ฝันว่าคือจั่งไปศาล ศาลซึ่งศาลหม้องหั้นก็เป็นคือจั่งเขาจัดงาน บวงสรวงกราบไหว้ คนก็หลายค่ะท่านผู้ชม คนอยู่ในในงานนั่น หลาย
อืม
เพิ่นก็พูดลางคนมันก็ได้ถือดอกไม้ธูปเทียนไปกราบไหว้ แต่ว่าเป็นศาลก็บ่แม่นศาลของฤาษีตาไฟเดะแต่ว่าศาลหม้องใดสักแห่งหนึ่งนี่ล่ะ
แต่ว่าฮู้ฮู้ฮู้แต่ว่าเป็นศาลเจ้าเนาะ
ในฝัน รู้ รู้แม่นรู้แต่ว่าเป็นศาล
อืม
ที่นี่ ไปฮอดก็เลยไปอั่นเอาดอกไม้ไปกราบไหว้ ว่าขอโชคขอลาภนำปู่เพิ่น อันที่นี่พอกราบไหว้เสร็จแล้วก็ย่างออกมาย่างออกมาเพิ่นมาเห็นผู้เฒ่า ผู้เฒ่านั่งขายลอตเตอรี่
อืม
ผู้เฒ่าผู้หญิงเนาะค่ะนั่งขายลอตเตอรี่อยู่ อันที่นี่ก็เลยมาหยิบลอตเตอรี่ใบหนึ่ง ลอตเตอรี่ใบนั้นเลยถามเพิ่นว่าใบเท่าใดใบจักบาทเพิ่นว่าใบละร้อย ใบละร้อยก็เลยหยิบแบงค์พันจกแบงค์พันนั่นจ่ายเพิ่น
อืม
จ่ายผู้เฒ่าผู้นั้นมันนี่นี่ เพิ่นเลยสิจกเงินทอนออกมา เพิ่นว่าเอ้า ลอตเตอรี่ใบนี้สิถือรางวัลใหญ่ต้นว่าซั่นอันนี้คือในฝันเนาะค่ะเนาะ
อืม
ในฝัน ผู้เฒ่าผู้นั้นเพิ่นเลยทวงว่าลอตเตอรี่ใบนี้สิถือรางวัลใหญ่ เอ้า บ่ทันได้ออกเดะล่ะยายเลยว่าจั่งซี้ นั่นล่ะมันสิถือรางวัลใหญ่ว่าซั่นใบนี้ ก็เลยหยิบลอตเตอรี่ขึ้นมาเบิ่งว่ามันเป็นเลขอิหยัง มันเป็นจำได้แต่ว่าเลขท้ายข้างหลังข้างหลังนั่นสามโตนั่นว่า เป็นเลขเก้าเก้าทั้งสามโต
โอ้ตองเก่าเลยนะ
แม่นตองเก้า
อืมนะครับ
ตองเก้าทั้งสามโต ที่นี่เพิ่นก็เลยเอาเงินทอนให้ พอเงินเอาเงินทอนให้เพิ่นก็ว่า ก่อนเพิ่นสิเอาเงินมาทอนให้เพิ่นก็ว่าลอตเตอรี่ใบนี้นั่นถูกรางวัลใหญ่เพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อย่ายที่อั่น
สิถูกรางวัลใหญ่
ที่เราขายลอตเตอรี่
แม่นยายที่ขายลอตเตอรี่อยู่หน้าศาลอยู่ข้างศาลน่ะ
อืมนะครับก็เป็นความฝันเนาะครับ
แม่นค่ะ
อืม แล้วหลังจากนั้นเลยป้าต้อยเป็นยังไงต่อ
ก็กลับมาบ้าน แต่ว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ
เออมันมันมันเป็นความฝันเป็นความฝัน
แม่นเป็นความฝัน
อ่า
ที่นี่กลับมากับพ่อกลับมาบ้าน กลับมาบ้านเห็นตกใจไปใหญ่บัดทีนี้
อืม ในความฝันนั่นคือ
แม่นในความฝัน
เดี๋ยวนี้กลับมาฮอดเฮียนแล้ววันเถาะ
แม่นกลับมาฮอดเรือน บัดนี้ก็มาเห็นไฟไหม้ เห็นไฟลุกไหม้บ้านอยู่ คนอยู่ไอ้บ้านหลังนั้นอยู่ข้างๆบ้านไหม
บ้านนั้นที่ตรงว่าป้าต้อยว่าบ้านตรงข้ามบ่
แม่นบ้านตรงข้าม
หลังตรงข้ามนะครับท่านผู้ชม
บ้านหลังนั้นมันตรงข้าม
อืม
ไฟไหม้ลุกบักแฮงหนึ่งเอิ้นผู้ใดมาดับซอยก็บ่มีคนออกมาดับ
อืม อ๋อ
ทั้งๆที่คนก็หลายอยู่เดะเหลียวไปนำเรือนก็มีแต่คนนั่งอยู่ในเรือนอยู่แต่ว่า
อืม เขาก็ลุกมา
บ่ลุกมาดับไฟ
ทั้งทั้งที่เห็นไฟไหม้อยู่
แม่นทั้งๆที่เห็นไฟไหม้แต่ว่าบ่มาดับช่วยกัน
อืม อืม
เอิ้นผู้ใดก็บ่มาดับ ไฟลุกบักแรงหนึ่งผลสุดท้ายก็ ควันดำปื้อ
อืมไหม้โอ้ไหม้จนเห็นต่อ
ๆไหม้เห็นตอเห็นเสาเห็นนี่เห็นเสาตั้งเตะเลอเตะเลดำปื้อๆควันเบิดเลย
โอ้
บ่มีเอา ปกติคัน ฝันเนาะคันมันไฟไหม้คนก็ต้องมาดับช่วยเนาะอันนี้คนบ่มาดับเลย
อืม อืม
ในอันนี้คือในความฝันบ่มีคนมาดับ
แม่นคือคือ
เขาก็นั่งอยู่เรือนไผเรือนมัน
คืออัน อันแม่นปกติเกิดเหตุการณ์จังซี่เนาะ
อืม
แม่นในความฝัน คือคันเฮาเอิ้นเอิ้นคนมาซอย
แม่นคนก็ต้องมา
คนก็ต้องมาเด้ต้องอ่าตื่นตระหนกตกใจมาซอยกันดับกัน
แม่นค่ะ
มอด อันนี้
อันนี้บ่มาเลย
คนเห็นอยู่แต่ว่าเพิ่นก็เพิ่นนั่งเบิ่งซื่อๆซั่นบ่
คนเห็นแต่บ่มาดับแม่นเพิ่นนั่งเบิ่งนั่งเบิ่งไฟลุกซื่อๆเลย
อ๋อ อืม โอ้ก็เป็นเรื่องแปลกเนาะครับท่านผู้ชม ทั้งที่ในความฝันในทั้งที่คนเห็นอยู่
เออ เอิ้นคน
เห็นไฟไหม้เฮียนอยู่แต่ว่า
แม่นค่ะ
บ่มีผู้มาซอย นั่งเบิ่งอยู่เออเฮียนหลังนี้โอ้เป็นเฮียนอยู่ตรงตรงตรงข้ามกับ
แม่นเป็นเรือนอยู่ตรง
กับเฮียนป้าต๋อยเนาะครับ โอ
บัดทีนี้แข้งหัว
้
ย่างออกมามาเห็นหลัก หลักบ้านเลขที่
อืม อืม
เอาบ้านเลขที่ห้าสิบหก ห้าสิบหกทับเก้า
ห้าสิบหกหรือหกสิบห้าบ้านหลังตรงข้ามเฮา
ว่ามันห้าหก
ห้าหกหรือหกห้าท่านผู้ชมพอบ้านหลังนี้ บ้านบ้านหลังที่ป้าต๋อยฝันเห็นไฟไหม้เนี่ย เป็นบ้านเลขที่ห้าหกหรือหกห้าผมผม ผมก็บ่แน่ใจเพราะ
ห้าหก
อืม
ห้าหกหรือหกห้า
อืมแต่ว่าหมู่หมู่เก่า
หมู่เก้าทับเก้า
ครับอยู่อยู่ตรงข้ามกับบ้านผมเนี่ยครับบ้านป้าต๋อยครับ เออเนาะครับหกห้าหรือห้าหกนี่แหละอืมก็ประมาณนั้นเนาะครับนี่ก็เป็นความฝัน
แม่น
โอ้เพิ่นฝันเป็นเรียงเป็นเล่าวมาเลยป้าต๋อย
แม่นฝันเป็นเรื่องเป็นราวเลย
อืม
ฝันเป็นเรื่องเป็นราว
ครับนะครับ
มันมันต่อเนื่องกันมาเลยแหมฝัน
ก็ความฝันที่มาแก้มาเว้าให้ฟังมื้อนี้นะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า อ่าป้าต๋อย เราเราก็เคยฝันนะครับฝัน ลักษณะที่ตั้งเทียกับ ตรงเป๊ะๆตั้งเทียกับ
แม่นค่ะ
ใกล้เคียง ก็ นะครับ ก็เป็นความเชื่อก็เป็นแนวทางมาเว้าสู่พี่สู่น้องสู่
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เอฟ ซี ทางบ้านได้รับชมรับฟังเนาะนำกันเนาะครับเพื่อ เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งว่ามันเออความฝันของป้าต๋อยฝันไปแบบแบบนี้ล่ะมัน อ่าสิสิตีเป็นจังได หรือว่ามันมี เหตุดีบ่ดีจังใดที่เราฝันไปแบบนี้มันมันก็ เป็นอหย่างเป็นแนวความคิดที่เฮาสามารถสิคิดได้หลายอย่างหลายแนว หรือว่าสิตีเป็นตัวเลข หรือว่าสิอ่าตีเป็นการอ่าทำมาหากินว่ามันเป็นจังไดบ่ก็ของมันก็คิดได้หลายหลายแบบเนาะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
อืมเพราะว่าลางเที่ยฝันร้ายกลายเป็นดีจังซี่นะคือคำสุภาษิตโบราณเพิ่นเว้าลางเที่ยฝันเกี่ยวกับอ่าหน้าที่การงานที่เฮากำลังเฮ็ดอยู่นี่ มันก็มีส่วนคือกันว่าเฮาเฮาเอาความฝันมาตีบัดนี้มันก็สามารถเฮ็ดให้เฮารู้ว่าอนาคตมื้ออื่นมื้อฮื้อไปดี มันสิเป็นจั่งใดตัวนี้ก็ก็มีส่วนแน่เนาะครับก็นี่ก็เป็นความความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมก็ลองลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับ
แต่ว่าคันคันฝันเห็นผู้เฒ่า
นี่มีเก่าบ่
เลขมีเก้า
อืมเนาะวางสั่งครับเพราะว่า
คันฝันเห็นผู้เฒ่าเนี่ยเลขมีเก้า
แต่ว่าสิเป็นเก่าใดอ่าท่านผู้ชม
แม่นแต่เป็นเก้าใด
อืม
แต่ว่ามั่นใจว่าเลขเลขเก้าต้องมา
ฮึฮึอ่าฮึอาจสิมีส่วนเกี่ยวบ่ที่ว่าเฮาไปร่วมกับ เอฟ ซี กับทีมงานไปบูรณะซ่อมแซมอ่าให้กับปู่ให้ศาลปู่อ่าฤาษีตาไฟ
อืม
ตรงนี้สิมีส่วนบ่จังจัง
แต่ว่าฝันเห็นศาลอืมฝันเห็นศาลมันก็บ่แน่ค่ะ
ป้าต้อยจังได๋มาฝัน อืมนั่นแหละ
เป็นไปได้เป็นไปได้บ่แน่เด้บ่หันอีหยังก่อนศูนย์ศูนย์สามโตพุ่นเลขข้างหน้านะ
อืม
ศูนย์สามโตเลขข้างหน้าบ่แน่
อ่า
อืม
ก็เป็นไปได้เบิดเนาะครับท่านผู้ชมอ้าวนี่ก็มาเว้าเจรจาเรียงความฝันเว้าเรียงอ่าที่ไปที่มาของป้าต้อยเพิ่นขันให้สู่กันฟังเนาะครับท่านผู้ชม
อืม แม่นค่ะตองเก่าวันนี้แม่นลอตเตอรี่บ้านเลขที่บ้านเลขที่ที่ไฟไหม้
อืมหกห้าหรือห้าหกแม่นบ่
แม่นเพราะว่าบ้านหลังนี้บ่ค่อยมีคนอยู่
อืมเพราะว่าเพิ่นเพิ่นไปขายของอยู่กรุงเทพ
บ่ค่อยมีคนอยู่เพิ่นอยู่กรุงเทพ แม่นค่ะ
ครับเจ้าของบ้าน
มาที่นี่บ้านเลขที่ก็บ่มีป้ายมีหยังบ่บ่มีป้ายติด
อืม ว่าป้ายเพิ่นรถเสียไปทางไหนแต่ว่า
อืม
ผมก็จำได้อยู่ดอก เพราะว่าผมก็ไปอั่นจำได้พอคร่าวๆอยู่ว่า
แม่นรู้แต่ว่าหาแม่นห้าหกหรือหกห้าประมาณนี้ล่ะ
หก หกห้าหรือห้าหกเนี่ยฮะ อืมเอาก็ยุคหกกับห้าโอ้ยหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะ
แม่นเออเออเออแม่น
นะครับท่านผู้ชม อืมหกกับเก้าตัวเดียวกันนะ
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
นะครับท่านผู้ชม
ห้าเก้าหกเก้า
อืม
อืมฮึคือว่าห้าเก้าหกเก้า
อืม
ห้าเก้าห้าหก ก็สิไปว่าหกเก้าเอาท่านผู้ชม
อืม
อืม
มันก็เอากระกระทับเก่าก็เอา หมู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 เก่าแหม
อ๋อหมู่เก้าเออหมู่เก้า
เออมันก็เป็นไปได้เด้
หกห้า
เออบ้านเลขที่หกห้าทับเก้าหรือว่าบ้านเลขที่ห้าหกทับเก้า
ห้าหก แม่นค่ะ
อืมเพราะมันเป็นหมู่เก่า
อืม หก
อืม
หกห้าห้าหก
เก้าเก้ากับหก
เก้ากับหกก็ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
แต่ว่ามั่นใจว่ามีเก้า
อืมแต่ต้อยมั่นใจมีเก้า
แม่นมั่นใจ
อ๋อ
มั่นใจเลยว่ามีเก้าคันฝันเห็นผู้เฒ่า
อืม
เบิ่นเห็นผู้เฒ่านี่เก้าเก้าติดมาตลอดเลย
เอาก็ขอให้ เป็นดังที่ป้าต้อยเป็นว่าเนาะให้มีเก่างวดนี้ก็ขอให้ อ่า เอฟ ซี ทางบ้านปังๆกันสุคน หลังจากเอาไป ไปตีไปดีวิเคราะห์ซอยกันแล้วขอให้วิเคราะห์ให้ถือตรงๆของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโต หรือเลขท้ายสองโตของงวดวันที่
แม่นค่ะ สิบหก
สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับท่านผู้ชมให้โชคดีปังๆร่ำรวยกันทุกคน นะครับเพราะว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ผมก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่กำลัง ชม ช่องมาวิน Channel กับป้าต้อยคนมีเซน ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับโชคดีร่ำรวยร่ำรวยปังๆตลอดปี ตลอดไปนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับ มาวิน Channel กับป้าต้อยคนมีเซน ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตาม
ค่ะ
ติดตามและสนับสนุนทางช่อง
แม่น
แล้วก็ติชม ให้กับทางช่อง
ติชมให้กำลังใจ
ให้กำลังใจมาโดยตลอด
มาโดยตลอด
ตั้งแต่เริ่มเปิดช่องมาเลยเนาะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับเพราะว่าถ้าบ่มี
แม่นค่ะ
เอฟ ซี บ่มีทุกท่านคอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจคอย ติชมโน่นนี่นั่นให้กับหมวดผมเพราะว่าผมก็ เป็น ช่องน้องใหม่ ก็ยัง ต้องเรียนรู้อีกหลายอย่างหลายหลายแนวอยู่นะครับยิ่งใดก็ ก็แนะนำ
ถ้าเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัย
ครับ
เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ลางเที่ยก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะ
เพราะว่าด้วยความตั้งใจจริงนะครับผมก็ บ่มีอะไรหลายสิฝากไปให้ เอฟ ซี ทางบ้านนอกจากคำอวยพรนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับสุขภาพแข็งแรง ครับ เฮ็ดธุรกิจการงานอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยร่ำรวยประสบความสำเร็จทุกด้านนะครับ และขอให้โชคดีปังๆนะครับท่านผู้ชม เดินทางไกลๆขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับ มาวิน Channel ป้าต้อยคนมีเซนส์ แล้วก็นุ่มอามคนเดิมพอต้องแหลกคนเดิมคน Channel นำเลยนะครับแล้วปฏิทิพย์นำนะครับผม
ทีมงาน
สุดท้ายคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม